สวัสดีครับเจนะ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้เราก็มารีวิวเจ้าตู้นะครับ หมุนนาฬิกานะครับ ไว้เก็บนาฬิกาด้วยนะครับ ก็หมุนนาฬิกายังไงนะครับ จะมีโหมดนะครับ หลายโหมดเลยนะครับ ว่าเราจะให้โหมดนะครับ ตั้งได้หลาย step นะครับ ก็คือ เป็น step หนึ่งถึงสี่นะครับ step แบบหมุนทางเดียว หมุนสองทางอ่าหมุนทางเดียว หมุนซ้าย หมุนขวานะครับ หมุนสองข้างนะครับ เว้นวรรคมีหยุดนะครับ อ่าสองนาทีนะครับ แล้วก็ step ที่สี่ก็คือ อ่าหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ก็มี step ในการหมุนกี่นาทีหมุน ซ้ายกี่นาทีหมุนขวานะครับ ก็สามารถปรับตั้งได้นะฮะ ในปุ่มหมุนทั้งสองฝั่งนะครับ นี่เปิดออกมาก็จะมีตรงนี้นะครับ ที่ไว้ปรับตั้งนะครับ เราก็ตอนนี้อยู่โหมดสี่นะฮะ ถ้าเกิดอ่าเราจะปรับตรงนี้ก็กลางๆก็ได้นะครับ นาทีที่หมุนนะ ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถตั้งนาทีที่หมุนได้ แล้วก็รอบ ที่หมุนระยะหยุดที่หมุนนะครับ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนะครับ เจ้าโรเล็กมาใส่ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเอารุ่นต่างๆมาใส่กันนะครับ ตัวโรเล็กเราก็วางด้านบนนะครับ แกะออกมานะครับ แล้วก็ใส่ตัวเรือนเข้าไป ตัวนี้เขาก็จะมี soft close นะครับ ที่สัมผัสกันนาฬิกาเราก็จะมี soft close อยู่ นะ ส่วนข้างล่างก็จะมี soft close เหมือนกัน นะครับ ก็ใส่เสร็จนะครับ ก็ นำกลับเข้าไปเสียบนะครับ ปึ๊บ นะครับ ใส่ด้านนี้แล้วกัน นี่นะฮะ ก็จะเสียบอย่างสวยงามนะครับ แล้วเราก็ทำการปิดนะครับตู้ ให้เรียบร้อยนะ แล้วเดี๋ยวเราเสียบปลั๊กดูกันนะครับ หลังจากเสียบแล้วก็ ไอใส่นาฬิกาแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ ข้างหลังมันก็จะมีสวิตช์นะครับ ปิดเปิดไฟกับ ตัวการหมุนนะครับ แล้วก็ที่เสียบปลั๊ก เป็นที่เสียบ แจ็คนะครับ เสียบเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการเปิด นะครับ ไฟแล้วก็การหมุนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นาฬิกาก็จะหมุนตาม step นะครับที่เราตั้งไว้นะ หมุนแล้วก็มีหยุดนะครับ ตาม step ที่เราตั้งนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็รีวิวเจ้าตู้นะครับ เก็บนาฬิกาไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner ครับ ก็เป็นสินทรัพย์ที่ไว้ในการลงทุนอีกสินทรัพย์หนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจ นะครับ ก็ สามารถเก็บสะสมกันได้นะ อันนี้เวลาหยุดมันก็สามารถ หมุนมาที่ off ได้นะครับ อันนี้มันติด ก็แก๊กก็แก๊กนะครับ แล้วก็มาขยับนิดนึง ให้อาจจะต้องอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อไม่ให้มัน ไปขูดกับอะไรนะครับ เวลาหมุน ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner มีสินทรัพย์อะไรที่น่าลงทุนจะมาแนะนำกันนะครับ ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ